มานะแต่โดนขโมยบอลจากด้านหลังแล้วเป็นคมิกจ่ายมากิติมนวันนายิงสกิติมน ณัฐพัฒน์ กลับมาที่กิติมนยิง3คะแนนแล้วพี่บอลโดนเขี่ยจากด้านหลังกิติมนขโมยบอลไปเลยครับขวามีครับจ่ายมากลับไปที่กิติมนขอแม่นแม่นหรือเปล่าลูกแล้วนนทภพจ่ายมาเกียกขึ้นลูกนี้โดนบล็อกครับยังสะบัดออกมากิติมนอีกแล้วครับ 36-48 กิติมนวันนาลูกที่5โอ้โห แล้วจ่ายไปที่ นนทภพเจอมานะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นกิติมนวันนา3คะแนนลูกที่6ครับ ไปทางขวาครับขมิกข้ามมาให้กิติมนวันนา ยิง3คะแนน ลูกแรกเก็บขึ้นมาครับนนทภพวิวัฒนพงษ์เพชรอดีตทีมชาติไทยครับให้กับกิติมนวันนายิงโอ้ลูกที่2ครับ ลูกพงมองซ้ายมองขวาเลือกทางขวาดีกว่าครับให้กิติมนวันนาลูกที่3ครับ นนทภพสะบัดออกให้กิติมน โอ้โห4ลูกรวดครับ ยังได้อยู่ครับกิติมนยิงโอ้ไกล มากครับโอ้โห ลูกที่5ครับ quarter คมิก มาที่ณัฐพัฒน์แล้ว ลูกที่6ครับ โอ้มนยิงลูกที่แหมไม่ลงครับแต่ยังเก็บได้ครับสุภกิจ เรียบร้อยครับ7ลูกไปแล้วครับกิติมน จ่ายมา กิติมนวันนาโอ้โหตรงแดวเลยครับลูกที่8ครับเข้ามือของทางอนุพงศ์กิติมน แล้วก็ต่อมาให้กิติมนขึ้นไม่ได้ครับณัฐพัฒน์เฟดยิงลูกนี้ไม่ลงแต่ยังได้อยู่ครับกิติมน เรียบร้อยครับลูกที่8ดีทัศน์ครับทำอีก2คะแนน กิติมนวันนาครับ ลูกที่9หรือเปล่าเรียบร้อยครับ โอ้โห จ่ายมา จ่ายมา แล้วครับโอ้โหกิติมนต์วันนาครับ3คะแนนลูกแรกของเจ้าตัวในวันนี้สวนขึ้นมาแล้วครับพิษณุ โอ้โห เดี๋ยว กระโดดสติลไปเลยครับแล้วยิง3คะแนน โอ้ ปิยพันธ์จ่ายมากิติมนต์เรียกสกรีนครับแล้วยิงเก่งไกลจัดเลย กิติมนต์วันนาครับยิงแบบนี้ครับ โอ้โห ไกลเฮียอาหมุนออกแล้วคามิกพงศิริแม่ไม่ลงเฮียอาเก็บ rebound ได้ครับตัวนิดเดียวแล้วกิติมนต์วันนาครับโอ้โห ยิงแต่ละลูกนี่โอ้โหสนามแทบแตกครับขึ้นลูกนี้ไม่ลงนนทภพ อนุพงศ์2วินาทีแล้ว กิติมนต์ยิงโอ้โห ยิงแบบนี้ครับ วินาทีสุดท้ายได้อีก3คะแนนครับกิติมนต์วันนา